ครับก็ขอความสุขสวัสดีอีกครั้งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมไปในงานศพของพี่ชายนะครับ คือพี่ชายผมเสียตั้งแต่วันที่ 27 นะครับเดือน 27 เดือนมีนาคม วันนี้ก็ผมก็เลยมาอัดคลิปนะครับ ผมก็ถ่ายไว้นานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการสวดพระอภิธรรมในคืนที่2นะครับ หลังจากที่ผมไปคืนแรกผมไปไม่ทันครับ คือเสียวันที่ 27 ก็สวดคืนวันที่ 27 วันนี้เป็นวันอาทิตย์ 28 นะครับนะ 28 เดือนมีนาคม เป็นการสวดพระอภิธรรม คืนที่2แล้วนะครับ ที่ผมไปในงานนะครับ คืนแรกผมก็ไป แบบไม่ทันสวดนะครับ ไปถึงประมาณก็3 ทุ่มนะครับ ออกจากจันทบุรีก็จะไปถึงซับตะเมาก็ ออกจากชลบุรีนะครับ ออกจากชลบุรีวัด ห้วยใหญ่ก็ไปถึงซับตะเมาก็3 ทุ่มก็เลยไม่ทันสวดอภิธรรมครับ ครับคืนนี้ก็เป็นคืนที่2นะครับในการสวดพระอภิธรรม คือการสวดพระอภิธรรมนี้เอาไว้3ทั้งหมด4 คืนครับผมเนาะ คือที่แรกว่าจะปรงหรือจะเผาวันอังคาร แต่ทีนี้ทาง คือทางบ้านทางโน้นแถวโน้นเขาไม่เผาวันอังคารเขาบอกว่าตายวันเสาร์ห้ามเผาวันอังคารเขาว่าอย่างนั้นก็เลยถือเป็นธรรมเนียม ก็เลยไม่เผากันครับครับ อันนี้ก็คือเป็นการ ครับอันนี้ก็คือคุณครูนะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับเนาะ เทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ครับคือวันอังคารเขาไม่เผาก็เลยเป็นการเลื่อนไปเป็นวันปงวันพุธครับผมเนาะผมก็ ปงวันพุธที่31ครับผม ก็วันที่1ก็ทำบุญเก็บอัฐิผมถึงได้กลับนะครับ อันนี้ก็เป็นรู้สึกจะเป็นพันตำรวจโทผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ เป็นจุด ธูปเทียนตู้พระธรรมครับผมเนาะ หลังจากนั้นก็ญาติก็จุดที่ หีบศพครับผมเนาะหีบศพ ครับเสียชีวิตก็แบบกระทันหันเลยนะครับ หลังจากที่ผมไปหาหมอวันที่ 25 26 27 ผมก็ไปเยี่ยมพี่ชายอยู่เนาะวันที่ 25 พอวันที่ 27 ก็ น้องเขยโทรมาบอกว่าพี่ ชายเสียแล้วนะครับ ผมก็ต้องเดินทาง กลับไปวัด ซับตะเมาอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับตอนนี้ก็มกทายกก็คือ คุณโยม ท่านก็เป็นช่วยมกทายกในการกล่าวคำ กราบพระรับศีลอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ สำหรับคุณโยมบุญนะครับเนาะท่านก็เป็น คุณโยมบุญรู้สึกจะเป็นสมาชิก อะไรผมก็ลืมแล้วสทสอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะเขาก็เพิ่งสอบได้นะครับ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์นี้นะครับเนาะ วันอาทิตย์ที่28นี้มีการเลือกตั้งนะครับเนาะ เทศบาลสทบาลเทศบาลนี่แหละครับเนาะ เขาก็ได้เป็นสท ครับตอนนี้พระก็กำลังสวดพระอภิธรรมอยู่นะครับเนาะกำลังสวดอภิธรรม ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียพี่ชายแบบกระทันหันเลยนะครับสำหรับผมก็ต้องเดินทางกลับ ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะนอกจากนั้นก็ ทำจนเสร็จพิธีนั่นนะครับเนาะทำจนพิธีแต่ผมก็จะคลิปนี้ก็คงจะยาวประมาณสัก คลิปนี้ยาว9 นาทีครับผมก็คงจะ อัดคลิปนี้ก็ อยู่ประมาณสัก3คลิปได้นะครับคงจะอยู่ประมาณ3คลิปนะครับในงานศพของพี่ชายผมก็คิดว่าจนถึง เก็บอัฐินู่นนะครับเนาะก็คิดว่าจะพยายามตัดรวบรัด ให้สั้นที่สุดแล้วนะครับเนาะผมก็ถ่ายนานนะครับ ครับตอนนี้ชักบังสกุลเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็มกทายกบุญก็จะกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับเนาะ ถวาย กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับเป็นการที่หลังจากที่ ท่าน พระได้ชักบังสกุล เสร็จที่เรียบร้อยก็ จะมีการกล่าวคำถวายนะครับ ครับผมก็จะ ครับอันนี้ก็คือการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับในเป็นคืนที่2นะครับก็จะมีทั้ง ผมทั้งเจ้าภาพนะครับก็ หลายอย่างนะครับเนาะก็จะมีการถวายพระ สำหรับคืนสุดท้ายหรือคืนวัน ที่ วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่29เนี่ยก็คงจะ สวด คืนสุดท้ายก็จะเป็นการสวดหัสนัยใช้พระ8รูปนะครับ ในการสวดนะครับก็ใช้พระ8รูป นะครับผมก็จะเป็น นิมนต์พระท่านมานะครับ อย่างนี้ก็ถือว่า เป็นการทำ แบบ เต็มที่เลยนะครับเนาะ สำหรับพี่ชายคนนี้ก็ตั้งแต่ ท่านก็เป็นคนขี้โรคนะครับเนาะขี้โรคตอนนี้ก็ผมก็เริ่มตรวจน้ำนะอุทิศส่วนบุญกุศลนะครับเนาะ ผมก็พระก็เริ่มยะถาสัพพีผมก็ตรวจน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลอันนี้ก็ไปให้ถึงพี่ชายนะ ก็ตามประเพณีนะครับเนาะ ตามประเพณี หลังจากนั้นก็นั่งรับพรนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นงาน ผมก็ถ่ายคลิปก็ละถ่ายไว้เยอะนะครับผมก็ตัดออกมาลงแบบสำคัญสำคัญนะครับ ต่อไปพรุ่งนี้ก็จะเป็นการที่จะสวด เป็นคืนสุดท้ายผมก็จะถ่ายอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจะรวมญาตินะครับญาติก็ อาจจะมาจาก จังหวัดชัยภูมิบ้างนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จังหวัดชัยภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็หลายๆที่นะครับเพราะว่าคืนสุดท้ายก็จะมา กันในคืนนั้นนะครับแล้วเราก็จะมีการปรงวันพุธ ที่31นะครับเนาะ ก็คงจะมาคืนวันที่30นั่นนะครับเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสวดพระอภิธรรมในคืนที่2ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่2สวดที่3อีกคืนแล้วก็จะสวดวันที่4อีกคืนนะครับ ครับจะสวด4คืนทั้งหมดนะครับเราจะสวด4คืนนะครับ ครับหลังจากนั้นก็เป็นการ รับประทานอาหารกันนะครับก็มีการ ให้แขกเหรื่อที่มาในงานรับประทานอาหารกันก็จะเป็นพวก ทำแบบง่ายๆก็คงจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนั้นนะครับราดหน้าก๋วยเตี๋ยว ทำแบบง่ายๆนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นตามประเพณีที่นิยมทำกันครับ หลังจากนั้นผมก็ไปทักญาติโยมนะครับที่เขารู้จักก็มีโยมตุ๋ยก็คือโยมแม่ ผมก็ลืมแล้วนะครับเนี่ยลืมชื่อโยมแม่นี่ไปแล้วเนี่ยโยมแม่ อันนี้ก็คืออดีตเป็น แม่ผู้ใหญ่บ้านนะครับเนาะอดีต ก็เป็น แฟนของผู้ใหญ่ใจสมัยโน้นสมัยดง อันนี้ก็คือทิดดาเพื่อนกันนะครับเนาะทิดดาก็กำลังกินข้าวต้มอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอกาสได้มาทัก ญาติโยมคนที่คุ้นเคยกันครับนานๆผมก็ได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมบ้านทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ผมก็มาถ่ายภายในห้องครัวนะครับ อันนี้ก็คือแม่ครัวทำกับข้าวนะครับก็กับข้าวก็ เยอะพอสมควรนะครับ ก็เหลือกินนะครับเนาะก็เหลือ กินกันสำหรับแขกเหลือก็ มีเยอะนะครับเนาะสำหรับอาหารนะครับก็อันนี้ก็ผมก็มาถ่ายภายในบริเวณ ภายในครอบภายในโรงครัวครับผม ครับวันนี้ก็ถือว่า เป็นงานที่คืนที่2แล้วนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมก็จะมีอะไรดีๆผมก็จะ นำมาเสนอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีแล้วเจอกันใหม่ในการสวดพระอภิธรรม อาจจะเป็นคืนสุดท้ายสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม